สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Hot Topic กับผมจอมเพชรประดับครับข้อกล่าวหาเรื่องของการหนีทหารและการใช้เอกสารที่เป็นเท็จในการสมัครเข้ารับราชการในกระทรวงกลาโหมของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นประเด็นทางการเมืองนะครับและก็ถูกมองว่าเป็นความพยายามที่จะเช็คบิลกันนะครับระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาธิปัตย์นะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นที่สนใจและก็หลายฝ่ายก็ให้การติดตามแต่ว่าเมื่อประเด็นนี้นำไปสู่การไต่สวนหรือมีการสอบสวนของสำนักงานตรวจการแผ่นดินนะครับก็เลยตั้งเป็นประเด็นขึ้นมาว่ามันจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของจริยธรรมของนักการเมืองหรือไม่อย่างไรนะครับเพื่อความชัดเจนในเรื่องนี้รายการ Hot Topic ก็จะค้นหาความจริงและก็ความชัดเจนจากทั้งสองฝ่ายนะครับโดยวันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องนี้นะครับที่ทำการของพรรคประชาธิปัตย์พูดคุยกับคุณศิริโชคโสภาสสสงขลาประชาธิปัตย์ซึ่งจะเป็นผู้ที่ทำหน้าที่อธิบายแทนคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับสวัสดีท่านครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับสายล่อฟ้า
อ๋อยินดีครับยินดีเลยครับเพราะว่าครั้งแรกที่ได้ร่วมรายการ Voice ที
ครับยินดีเช่นเดียวกันนะครับ
วี ก็จะได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่น้องเสื้อแดงครับ
ใช่ครับข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อกล่าวหา ทั้งในตัวของเอกสารหรือว่าข้อมูลทั้งหมดที่บอกว่าข้อกล่าวหานั้นไม่ได้เป็นความจริงและเป็นการใส่ร้าย
ครับ ครับ
หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์จะอธิบายแล้วก็ยืนยันข้อเท็จจริงในเรื่องอะไรยังไงครับ
เบื้องต้นนะครับ
ครับ
ข้อกล่าวหาทั้งหมดเนี่ยมันสืบเนื่องมาจากรายงานผลการสอบสวนนะครับ กรณีนายอภิสิทธิ์เนี่ยเข้ารับราชการที่โรงเรียนนายร้อยจปรเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
ครับ
คือทั้งหมดเนี่ยคือเอกสารชุดนี้ที่เริ่มจากอันนี้นะครับ
เริ่มจากอันนี้ครับ ครับ
ซึ่งการนำเสื้อแดงเนี่ยก็นำมาเผยแพร่
อืม
นะครับแล้วก็พี่น้องเสื้อแดงส่วนใหญ่ก็เชื่อนะครับเพราะว่าเป็นการเผยแพร่เฉพาะบางส่วน
ครับ อือฮึ
ไม่ได้เผยแพร่ทั้งหมด
อืมครับ
เหตุที่ผมบอกว่าเผยแพร่เฉพาะบางส่วนก็คือว่าเขาจะเผยแพร่เฉพาะปะหน้านะครับแล้วก็ผลสอบสวน
อ่า ครับ ครับ
แต่เขาไม่ได้ดูไปในเนื้อหาสาระว่า
ใช่ครับ
หลักฐานนะครับพยานคือใครมีอะไรบ้าง
อืม ครับ
ซึ่งเมื่อเราดูในข้อเท็จจริงแล้วจะเห็นว่า ผลสอบสวนปี สี่สิบสอง เนี่ยคือบกพร่องมาก
อืม
แล้วก็แทบจะใช้ไม่ได้เลย
ครับทีนี้ข้อเท็จจริงที่คนอีกฝากหนึ่งยังไม่รู้คือคืออะไรในกรณีข้อกล่าวหานี้ครับ
ครับ ผมยกตัวอย่างนะครับเช่น พี่น้องเสื้อแดงไม่ทราบเลยว่า ผลสอบสวนนี่ไม่สมบูรณ์ครับเพราะว่าทางคณะกรรมการก็ยอมรับครับ
อือฮึ ครับ
ครับเช่นนะครับ บอกว่า มีการอ้างอิงเอกสารแต่ไม่มีเอกสารให้ตรวจสอบอย่างไรก็ดีได้ทำหนังสือถึงสมผมเข้าใจว่าสมคือเสมียนตรานะครับ
อืม ครับ
เพื่อขอตรวจสอบเอกสารบรรจุตัวจริงซึ่งสมได้เก็บรักษาไว้เมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสอง คือทำหนังสือไปเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน
ครับ
แต่ก็ยังไม่ได้รับอนุญาตให้ทำการตรวจสอบได้จนถึงปัจจุบัน
อืม
เพราะฉะนั้นเอกสารที่อยู่ในสมเนี่ยทางคณะกรรมการสอบสวนเนี่ยไม่ได้เข้าไปแตะต้องเลย
อืมครับ
นะครับ ข้อที่สองเนี่ยนะครับเขาก็เขียนต่อว่าดังนั้นจึงต้องพิจารณาจากเอกสารที่มีอยู่ในส่วนของโรงเรียนนายร้อยจปร ซึ่งหน่วยที่เกี่ยวข้องในการบรรจุครั้งนี้ประกอบด้วยโรงเรียนนายร้อยจปร
ครับ
สวทบ สบทบนี่ก็ สารบัญทหารบกนะครับและกพทบก็คือกำลังพลทหารบก
อือฮึ อือฮึ
นะครับก็คือว่าพูดง่ายๆว่าเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการสมัครคนพิสิทธิ์เนี่ยมีอยู่สามที่นะครับ
ครับ ครับ
คือจปรสารบัญทหารบกและกำลังพลทหารบกแต่ทั้งหมดนี้เอาไปเก็บที่เสมียนตรา
อือฮึ อือฮึ
แต่ปรากฏว่าเอกสารชุดที่เก็บที่เสมียนตราเนี่ยคณะกรรมการสอบสวนเนี่ยไม่สามารถไปเอามาได้
อืมครับ
เพราะฉะนั้นในวันที่สอบสวนเนี่ยก็ไม่มีเอกสารจากสม
ครับ เอกสารสำคัญที่อยู่ในเสมียนตราเนี่ยที่จะมีการมันมีกี่กี่ชนิดกี่ประเภทแล้วมันคืออะไรฮะ
เดี๋ยวผมอธิบายต่อนะครับทีนี้ปัญหาก็คือว่าเอกสารที่เกี่ยวข้องอยู่ที่สามหน่วยนะครับคือจปร
ครับ
นะครับสารบัญทหารบกและกพทบกำลังพลทหารบกปรากฏว่า ต่อมานะครับ กรรมการสอบสวนก็ยอมรับอีกครับว่า
ครับ
จากการสอบสวนปรากฏว่าหลักฐานการขออนุมัติบรรจุนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะ เข้ารับราชการในส่วนความรับผิดชอบของสวทบไม่สามารถตรวจสอบได้เนื่องจากสารบัญทหารบกไม่ได้เป็นหน่วยจัดเก็บเรื่องทั้งหมด
อ่าแล้วตกลงใคร
อันนี้ก็ตรวจไม่ได้นะครับสวทบนะครับ
ครับ อ่าฮะ
ต่อไปอีกครับ ในส่วนของกำลังพลทหารบกจากการสอบสวนไม่ปรากฏว่าหลักฐานการบรรจุของนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของกพทบแต่อย่างใดคงตรวจสอบหลักฐานในส่วนของโรงเรียนนายร้อยจปรเท่านั้น คือทั้งหมดนี้ก็คือว่าเอกสารที่เอามาตรวจสอบได้คือจากโรงเรียนนายร้อยจปรแค่นั้นเอง
อือฮึ ครับ
เพราะฉะนั้นเอกสารต่างๆที่สำคัญก็เลยขาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวใจหลักก็คือใบผ่อนผันครับ
อืม
การศึกษา
นั่นหมายถึงว่าการสอบสวนในปี สี่สิบสอง ไม่ได้เอาเรื่องของการผ่อนผันเอเอกสารสำคัญของการผ่อนผันของคุณพิสิทธิ์มามาใช้ในการสอบสวน
คือเขาเขาไม่มีเขาไม่มีเอกสารเขาก็เลยก็เลยสรุปว่าไม่มี
อ๋อ แล้วในส่วนของทาง
ถูกไหมครับ
ทางคุณอภิสิทธิ์มีไหมครับเอกสารผ่อนผันอ่าโอเคครับ
มีครับเดี๋ยวผมนำเสนอทีนี้ปัญหาต่อไปนะครับที่ผมเห็นจากการสอบสวนชุดนี้คือว่า
ครับ
พอไปสอบถามเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าเขาก็ไม่มาให้การสอบไม่มาให้ปากคำเนื่องจากว่าเขาเกษียณอายุราชการไปแล้ว
อืม
นะครับเพราะมันเลยมาปีสี่สองนี่เลยมาตั้งกี่ปีแล้วครับ
ครับ ครับประมาณยี่สิบกว่าปีฮะ
ใช่ไหมครับ ทีนี้อย่างเช่นพลเอกชัยวุฒินะครับศรีมาศ นะครับพอ จบก็คือจเรทหารบกนะครับที่สอบเรื่องนี้ครับได้ทำหนังสือไปถึงพลเอกชัยวุฒิศรีมาศเพื่อขอเพื่อขอสอบถามข้อเท็จจริงแต่ก็ไม่ได้รับการติดต่อจึงไม่สามารถสอบถามข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ได้
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
ทีนี้พอเราไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมอีกก็ยิ่งตกใจครับเพราะว่า เพราะเวลาเขาไปสอบสวนเนี่ยเขาสอบสวนอย่างเช่นร้อยเอกเกียรติร้อยเอกเกียรติก้องพวงผู้พวงผู้นะครับซึ่งเป็นเสมียนปรากฏว่า สิ่งที่ ร้อยเอกเกียรติก้องพูดเนี่ยจะเป็นลักษณะว่าแต่ตนจำได้ว่าเคยได้ยินว่า
อืม
คือเป็นหลักฐานที่ลอยๆนะครับไม่มีเอกสารครบถ้วนผมจึงเรียนว่า
ครับ อืม การสอบ
เอกสาร
ครับ
สอบสวนปีสี่สองเนี่ยคือขาดเอกสารทั้งหลายทั้งปวงเพราะฉะนั้นการสรุปก็เลย
อืมอ่า
น่าจะมีความผิดพลาดซึ่ง
ครับ อือฮึ
มันก็เลยตอกย้ำเพราะว่า
ครับ
คุณพลเอกสมโชติไกรศิรินะครับซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการในปีสี่สองเนี่ย
ครับ
แล้วก็เป็นพยานปากเอก
อืม
ให้กับคุณจตุพรพรหมพันธ์
อ๋อครับ
นะครับคดีหมิ่นประมาทนะครับก็ไปให้การในศาล
อือฮึ อืม
แล้วพันเอกสมโชคนะครับก็ยอมรับ อย่างสะดุดีเลยครับจะได้พี่น้องเสื้อแดงได้เห็นนะครับ
ครับ
นะครับ ข้ารู้จักกับจำเลยเป็นการส่วนตัวตั้งแต่ปีสามสิบ
อืม
คือยอมรับกลางศาลเลยว่าเขากับจตุพรสนิทสนมกัน
ครับ อืม อ่าครับ
เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยครับมันก็ชัดเจนว่าคณะกรรมการหนึ่งท่านและ
อือฮึ
ที่มีความไม่เป็นกลาง
อ่า
นะครับมีผลประโยชน์ทับซ้อนแต่ที่เด็ดไปกว่านั้นอีกครับก็คือว่า
ครับ
เมื่อถามพันเอกสมโชคนะครับ
ครับ
ว่าถ้าหากมีเอกสารผ่อนผันนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ
อ่าฮะ
เอ่อ
เอกสารผ่อนผันถ้าเรียกคือคือสสคส
อันนี้ครับ
สดอะไรนะฮะ
คือเอกสาร
สสดครับ
ชุดแรกก่อนนะครับ อันนี้คือหนังสือรับรองนะครับ อันนี้หนังสือรับรองการผ่อนผันนะครับ
รับรอง อะไรฮะ อ่าฮะ
ซึ่งออกโดยพันตรีไพโรจน์แก้ววงเนี่ย
ครับ
เอกสารชุดนี้นี่ไม่มีใครเคยเห็นนะครับ
อืม
กรรมการชุดปีสี่สองก็ไม่มี
ออกโดยใครนะครับ
พันตรีไพโรจน์แก้ววงผู้ช่วยสัสดีนะครับ
อ๋อ ครับ
ซึ่งเอกสารเนี่ยที่คุณกมลบรรณเพชรเอามา
ครับ
แล้วมาลงในหนังสือ Red Power
อือฮึ
แล้วก็อ้างว่าเป็นหนังสือรับรองซึ่งไม่ถูกต้อง
อ่าครับ
เอกสารฉบับนี้เนี่ยเป็นเอกสารภายในที่ทำระหว่างสัสดีกับโรงเรียนนายร้อยจบร
ครับ อือฮึ
ซึ่งคุณอภิสิทธิ์ก็ไม่เคยเห็น
อืม
ผมก็ไม่เคยเห็นคณะกรรมการชุดปีสี่สองก็ไม่เคยเห็น
ครับ หนังสือนี้ระบุว่ารับรองว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยนะครับ
ครับ
อ่า
ได้รับการผ่อนผัน
อ่า
นะครับ
ได้รับการผ่อนผันไม่เรียกเข้ากองประจำการในยามปกตินะครับตามมาตรานี้ก็ว่าไปจึงเรียนมาเพื่อ
ไปไม่เรียกเข้าครับ ครับ ครับซึ่งซึ่ง ครับ
เพื่อรับรองครับ
ซึ่งอันนี้เป็นเอกสารที่คุณกมลบรรณเพชรเอามา
อือฮึ
ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับคุณอภิสิทธิ์ก็ไม่เคยเห็น
ครับ ผู้ที่เซ็นรับรองก็คือผู้ช่วยอะไรนะฮะ
สัสดี
สัสดี
ครับ
ครับของ
ทำการแทน
อ๋อในสัสดีของกรุงเทพมหานคร
สัสดีกรุงเทพมหานคร นะครับอันนี้เป็นหนังสือที่คุณกมลบรรณเพชรเอามาซึ่งผมก็ไม่เห็นย้ำอีกทีนะคุณอภิสิทธิ์ก็ไม่เคยเห็น
ครับ อืม ครับ อือฮึ
เพราะมันเป็นเอกสารภายในนะครับเอกสารชุดนี้นะครับ
อืม ครับ
หนึ่งนะครับ
ก็เลยมีตั้งคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะในเมื่อกรรมการเขาไม่มีเป็นเอกสารปลอมหรือเปล่าถ้าจะยืนยันว่าเป็นเอกสารจริงจะยืนยันยังไงฮะ
อืม อันนี้ของคุณกมลเอามาครับผมไม่ได้เอามา
อืม
อันนี้ไม่ใช่เอกสารในส่วนของผมนะครับ
ครับครับ
นี่คือเอกสารคุณกมลเอกสารของผมคืออันนี้
อ่าอ่า ครับอ๋ออ่ะ
นะครับ เอกสารของผม คือ
อันนี้อันนี้ที่ทางอีกฝั่งหนึ่งบอกว่าเป็นของปลอมใช่ไหมฮะครับ
ใบ ใช่ใช่ครับ คือคุณคุณกมลบรรณเพชรอ้างว่าเอกสารฉบับนี้ไม่เคยปรากฏในรายงานของของคณะกรรมการปีสี่สอง
ครับ เอกสารเอกสารชิ้นนี้จะเรียกว่าอะไรสด
สดยี่สิบ
ยี่สิบคือ
ก็คือบัญชีรายชื่อนักเรียน ที่ออกไปศึกษาวิชาณต่างประเทศที่ยกเว้นหรือผ่อนผัน
หนังสือนี้เอ่อเป็นใครออกหมายถึงว่าหน่วยงานไหนเป็นผู้ออกมา
คือเนี่ยนี่เป็นของสัสดีนะครับคือเดิมเดิมเนี่ยหนังสือผ่อนผันนี่คือตรงนี้ครับคือ
ของสัสดี ครับ
สมมุติว่าผมไปเรียนต่างประเทศเนี่ย
อือฮึ
นะครับผมก็จะให้กพ ก็คือสำนักสำนักงานที่ดูแลนักเรียนต่างประเทศนะครับ
ข้าการพลเรือน อ่า
ที่ภายใต้ของกพเนี่ยเขาก็ทำหนังสือผ่อนผันมาถึงผู้ราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร
ครับ
นะครับก็คือเลขที่นี้ครับ
อ่าฮะ
ลงวันที่สี่พฤศจิกายนสองเก้า สี่เก้าสามสองทับยี่สิบเก้าเนี่ยครับ
ครับ อือฮึ
ขอผ่อนผันเพื่อไปเรียนต่อต่างประเทศปีสามถึงสามสอง
อืมครับ
คือสดยี่สิบจะมีได้ ก็เมื่อมีสดสี่สิบเอ็ด
ครับ
พอมีสดสี่สิบเอ็ดปั๊บนี่ก็มาลงชื่อในสดยี่สิบ
ครับคือ
ว่าเป็นบุคคลได้รับการผ่อนผัน
ครับคือสดยี่สิบเนี่ยสำหรับการไปเรียนต่อต่างประเทศใช่ไหมแล้วก็เมื่ออยู่ที่นั่นก็ต้องมีหนังสือนี้มาเพื่อจะขอผ่อนผันการเกณฑ์ทหารแต่ว่าก่อนที่จะมีสี่เอ่อยี่สิบเนี่ยก็ต้องมีสี่หนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ ต้องมีสดสี่สิบเอ็ดก่อนเพราะเขาจะระบุว่าสดสี่สิบเอ็ดเลขที่นี้นะครับ
ก่อน อืม ครับครับ
คือเอกสารสองฉบับนี้ครับไม่เคยปรากฏในรายงานของคณะกรรมการสืบสวนปีสี่สอง
อือฮึ
นะครับสองฉบับนี้ไม่เคยปรากฏ
ครับ อ่าครับ
ฉบับหนึ่งนี่คุณกมลบรรลัยเพชรเอามา
อ่าอันนี้ครับ
นะครับอีกฉบับหนึ่งเนี่ยผมเอามานะครับ
แต่แต่ ครับแต่อันนี้นี่ออกโดยที่ออกโดยในกรุงเทพใช่ไหมฮะ
ในกรุงเทพครับก็คือสัสดีพระโขนง
ในกรุงเทพของ ของสัสดีเหมือนกันพระขนอืมครับ
เหมือนกันครับ ทีนี้พอละพอพยาพอทีนี้ครับสองฉบับนี้นะครับ
ครับ
พอทนายของคุณอภิสิทธิ์ถามพันเอกสมโชคนะครับ
อือฮึ
ว่าถ้ามีเอกสารสองฉบับนี้เนี่ย ในปีสี่สองเนี่ยผลการสอบสวนจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่
ครับอ่า
นะครับ นี่ครับผมอ่านให้ฟังครับทนายถามพยานว่าหากมีการนำเอกสารหมายเลขรหนึ่งแผ่นที่สิบสามและเอกสารหมายเลขรสองแผ่นที่สิบสี่และมีการสอบปากคำพันตรีไพโรจน์ในการสอบสวนแล้วผลการสอบสวนจะเปลี่ยนไปใช่หรือไม่
ครับ อือฮึ
พันเอกสมโชคยอมรับครับว่าอาจจะเปลี่ยนแปลง
อืม
เพราะฉะนั้นผมจะชี้ให้เห็นว่า
ครับ
ทั้งหมดเนี่ย คือ การสืบสวนปีสี่สองเนี่ยมันบกพร่องขาดเอกสารขาดพยานขาดทุกสิ่งทุกอย่าง
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้น พื้นฐานที่คุณกมลบรรลัยเพชรและแกนนำเสื้อแดงนี่เอามาแสดงเนี่ยคือเป็นเอกสารที่มันใช้ไม่ได้อยู่แล้วในตัวมันเอง
ครับ ครับครับทีนี้ในในส่วนของเอกสารที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยผลของการสืบสวนของคณะกรรมการชุดใหม่
ครับ ครับ
ที่ทางรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมตั้งขึ้นมาเนี่ยก็คือสืบเนื่องจากอันนี้ใช่ไหมฮะ
ปีสี่สองอีกครับ
อ่า
ก็เลยทำให้ มันเป็นความบกพร่องที่ต่อเนื่องมาจากนั้นเพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดคุณจอมเพชรประดับดูให้ดีๆนะครับว่า
ครับ อือฮึ
คุณกมลบรรลัยเพชรเนี่ยเคยทำหนังสือร้องเรียนไปที่ปปช เคยทำหนังสือร้องเรียนไปที่กระทรวงกลาโหม
อือฮึ
แล้วกระทรวงกลาโหมนะครับก็ทำหนังสือมาถึงคุณกมลบรรลัยเพชรปปชก็ทำหนังสือมาถึงคุณกมลบรรลัยเพชรนะครับวันที่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสามชี้แจงผลการไต่สวนข้อเท็จจริงครับที่คุณกมลบรรลัยเพชรขอให้กระทรวงกลาโหมเนี่ยถอดยศแล้วก็ริบเบี้ยหวัด
อืม ครับ อืมครับ อืม
ของคุณพิสิทธิ์ข้อหาก็คือว่าใช้เอกสารเท็จ
ครับ อือฮึ
แล้วก็หนีทหารปรากฏว่าปปชก็ตอบกลับมาครับว่า
อ่าครับ
กรณีท่านมีหนังสือถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ครับ
ผ่านพลเอกอภิชาติเพ็ญกิติปลัดกระทรวงกลาโหมขอให้ดำเนินการถอดยศของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีและเรียกคืนเงินเดือนและเบี้ยหวัดกรณีการบรรจุอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเข้ารับราชการที่โรงเรียนนายร้อยจปรไม่ชอบด้วยกฎหมายนั้นข้อเท็จจริงปรากฏว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้พิจารณาดำเนินการในทันทีโดยขอทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวจากกรมกำลังพลทหารบกซึ่งเป็นส่วนราชการต้นสังกัดและได้ความปรากฏว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรียังเป็นผู้มีสิทธิ์
อือฮึ
ในยศทหารมีสิทธิ์ได้รับเงินเดือนเบี้ยหวัดและไม่อยู่ในหลักเกณฑ์การถอดยศทหารและงดรับเบี้ยหวัดตามระเบียบกระทรวงกลาโหมว่าด้วยผู้ซึ่งไม่สมควรจะดำรงอยู่ในยศทหาร
อืม ครับ
และบรรดาศักดิ์พศสองพันห้าร้อยเจ็ดและข้อบังคับกระทรวงกลาโหมว่าด้วยเงินเบี้ยหวัดพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าประกอบกับกรณีตามคำกล่าวของท่านได้มีการพิจารณาคณะกรรมการกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎร การทหารโดยสภาผู้สภาผู้แทนราษฎรโดยกระทรวงกลาโหมได้จัดเจ้าหน้าที่เข้าชี้แจงข้อเท็จจริงซึ่งท่านได้เข้าร่วมประชุมอยู่ด้วยและกระทรวงกลาโหมได้มีหนังสือแจ้งผลดำเนินการเรื่องดังกล่าวให้ท่านทราบในเบื้องต้นแล้ว
อืม นี่คือผลการสอบสวนของปปช
ใช่ครับ
ซึ่งก็บอกว่าไม่ได้คือไม่ได้ผิดนะครับแต่ทีนี้ถ้าดูจากคณะกรรมการที่ทางรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมตั้งขึ้นมาเนี่ย
ไม่ผิด ครับ ครับ
ก็ดูเหมือนว่าเอาข้อมูลของการพิจารณาในส่วนของปี สี่สอง มาดูแล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณอภิสิทธิ์โดยตรงแต่ว่าเป็นเพราะว่ามีความผิดพลาดขึ้นใน
ครับ
ในในเจ้าหน้าที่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 ผิดพลาดในการที่จะหาเอกสารหรือว่าทำให้เอกสารหายหรือว่าเอกสารไม่สมบูรณ์ตามที่
ครับ
ผลปรากฏในการสอบสวนอันนั้นมองอย่างไรฮะเพราะว่า
ซึ่ง คือคือผมมองว่าคณะกรรมการปีสี่สองนี่มีข้อบกพร่องเยอะ
ใช่ฮะ
เนื่องจากเอกสารเนี่ยที่เอามาก็ไม่ครบเพราะฉะนั้นการที่ไปสรุปเลยว่าเจ้าหน้าที่บกพร่องเนี่ยมันก็ไม่ได้อีกทั้งข้อเสนอของคณะกรรมการปีสี่สองเนี่ยปรากฏไม่มีใครทำเลย
อืม
ไม่มีการลงทัณฑ์ไม่มีการดำเนินคดีนะครับเพราะเห็นว่ามันเป็นข้อมูลที่มันบกพร่องครับ
อืม อืมครับครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเป้าหมายของการตั้งกรรมการสอบขึ้นมาเพื่อที่จะเอาผิดทางส่วนของเจ้าหน้าที่แล้วฮะ มันจะโยง
มันก็ไม่ได้ครับเพราะว่าเพราะหนึ่งเนี่ยเอกสารที่เราพูดถึงทั้งหมดเนี่ยมันหายไปหมดแล้วถูกทำลายไปหมดแล้วเพราะว่า
อ่า
ส่วนราชการเนี่ยเขาเก็บเอกสารแค่สิบปี
ครับ
ที่เราพูดถึงนี่มันเกือบสามสิบปีแล้วครับ
อืมก็คือก็คือถ้าเกิดจะเอาผิดกับเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้เหมือนกันอืม
ก็ไม่ได้ คือไม่รู้จะเอาผิดยังไงครับเพราะเราไม่รู้ว่าผิดหรือเปล่า
อ่าฮะ
ขณะที่กระทรวงกลาโหมกองทัพบกยืนยันว่าไม่ผิด
ครับ
นะครับแต่ว่ามามีชุดของ พล อากาศเอกสุกำพลที่บอกว่าผิด
อืม ครับ
แล้ววันนี้ก็ยอมไม่แถลงแล้วครับเพราะว่าทบเพราะว่าผู้บัญชาการทหารบกก็ออกมายืนยันว่า
อืม อืม
กรณีของคุณพิสิทธิ์เนี่ย เข้ารับราชการถูกต้องตามกฎเกณฑ์ระเบียบทั้งหมดแล้ว
เอาละครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ครับมาคุยกันต่อในช่วงหน้าในรายละเอียดของเอกสารรวมทั้งประเด็นอื่นๆที่มีการพูดถึงในคดีนี้กันพักสักครู่ช่วงหน้าคุยกันต่อครับ รายการ Hot Topic วันนี้พูดคุยกับคุณศิริโชคโสภานะครับสสสงขลาประชาธิปัตย์กรณีข้อกล่าวหาเรื่องของการหนีทหารและเรื่องของการใช้เอกสารที่เป็นเท็จในการสมัครเข้ารับราชการในกระทรวงกลาโหมของหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับมาพูดคุยกันต่อในเรื่องของเอกสารที่ว่ามาเรื่องของการขอผ่อนผันสดสี่สิบเอ็ดเนี่ย แล้วก็สดเก้า
ผมก็เลยจะ ผมก็เลยจะสมัครเป็นศัสดีแล้วครับเพราะว่ามีความเชี่ยวชาญ
<laughs> มีความเชี่ยวชาญ
คือผมเรียน
ทีนี้คุณอภิสิทธิ์ได้รับการผ่อนผันจริงๆหรือเปล่าแล้วคนที่ออกใบผ่อนผันคือใคร
คือ คือผมเรียนอย่างนี้ครับว่าว่าสิทธิ์ในการผ่อนผันของคุณพิสิทธิ์เนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
อือฮึ
นะครับ
คือจะต้องไปลงไปลง
คือพอพอลงทะเบียนเป็นทหารกองเกินปั๊บเนี่ย
ครับ
นะครับสิทธิ์การลงวันการผ่อนผันเกิดขึ้นแล้ว
อือฮึ
อันนี้เป็นคำให้การของพันตรีสมโชคไกรศิรินะครับว่า
ครับ
สิทธิในการผ่อนผันของโจทก์เริ่มเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
อือฮึ
คือก่อนหน้านี้ไม่มีการผ่อนผันเพราะว่าคุณอภิสิทธิ์ยังไม่ได้ลงทะเบียนทหารกองเกิน
อืม ครับ
พอยังไม่ลงทะเบียนบัญชีทหารยังไม่เกิดขึ้น
อือฮึ
ทหารก็ไม่รู้ว่าคุณอภิสิทธิ์อยู่ไหน
อืมครับ
นะครับ พอคุณอภิสิทธิ์ลงทะเบียนปั๊บเนี่ยทหารก็รู้แล้วว่าคุณอภิสิทธิ์มาลงทะเบียนก็จะได้ใบสดเก้า
อืม
พอได้ใบสดเก้าปั๊บเนี่ยเนื่องจากคุณอภิสิทธิ์เนี่ยครบอายุการเกณฑ์ทหาร ก็จะได้รับใบสดสามสิบห้าคือหมายเรียกเกณฑ์ทหารซึ่งคุณอภิสิทธิ์จะต้องไปเกณฑ์ทหารในปีถัดไป
ครับ
ก็คือวันที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยสามสิบ
อืม
เพราะฉะนั้นสิทธิ์ในการผ่อนผันเกิดขึ้นแล้ว
ครับ
อยู่ที่ว่าคุณอภิสิทธิ์จะใช้สิทธิ์หรือไม่
อืม
ปรากฏว่าคุณอภิสิทธิ์เนี่ยตอนนั้นก็ลังเลนะครับ
ครับ
คือเลือกระหว่างว่าจะไปศึกษาปริญญาโทต่อ
ครับ
หรือจะสมัครรับราชการทหาร
อืม
นะครับสมมุติว่าถ้าเกิดทหารเขารับเนี่ย คุณอภิสิทธิ์ก็จะไม่ไปเรียนหนังสือแต่ถ้าไม่รับก็ไปเรียนปริญญาโทต่อ
อืม ครับแต่ตอนนั้นก็คือรับถูกไหมฮะ
ตอนนั้นรับครับ
ครับทีนี้พอรับแล้วเนี่ย
พอรับปั๊บเนี่ยคุณอภิสิทธิ์ก็ทำเรื่องผ่อนผัน
ก็ไปเรียน ก็
นะครับทาง
อ๋อ
สำนักงานดูแลนักเรียนอังกฤษ นะครับนักเรียนอังกฤษนักเรียนอังกฤษก็คือภายใต้กพ
ครับ
อยู่ที่ถนน ยี่สิบแปด Princes Gate ด้วยนะครับนี่ผมรู้ว่าผมไปที่นั่นประจำ
ครับ ฮะ
เขาก็จะทำเรื่องผ่อนผันมาที่กรุงเทพนะครับที่เราเรียกว่าใบสดสี่สิบเอ็ด
สทสิบเอ็ด
นะครับแล้วใบสดสี่สิบเอ็ดเนี่ย
ครับ
ก็จะถูกคัดรายชื่อมาลงในใบสดยี่สิบที่ผมเอามาแสดงเมื่อสักครู่
อืม
นะครับ
ครับ
แสดงให้ดูอีกทีนะครับเพื่อความเกิดความเข้าใจ
ครับ อ่าเพราะว่ามัน
มันสลับซับซ้อนพอสมควรนะครับ
<laughs> ครับ
พอคุณพิสิทธิ์ได้สดเก้าปั๊บนะครับคือลงทะเบียนวันที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
อ่าครับอันนี้ก็คือ
สิทธิ์ในการผ่อนผันก็เกิดขึ้น
ผ่อนผันก็เกิดขึ้นครับ
เมื่อสิทธิ์ในการผ่อนผันเกิดขึ้นปั๊บคุณพิสิทธิ์ก็ไปแสดงหลักฐานให้ทางกพที่อังกฤษเห็นว่า
เพราะต้องการจะไปเรียนต่อ
มหาลัยออกซฟอร์ดเนี่ยรับแล้ว
อ่าฮะ
นะครับต้องการไปเรียนต่อ
ครับ
ทางกพก็ทำเรื่องมาที่สัสดีโดยผู้ว่าคงจะเป็นผู้ลงนามหรือผู้ว่าอาจจะมอบอำนาจแทนก็ได้
อ่า ครับ
สุดแล้วแต่ก็จะมีหนังสือนะครับลงวันที่สี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าก็มีเลขที่นี้นะครับ
แล้ว ครับ อ่า
ผ่อนผันให้คุณพิสิทธิ์ไปเรียนหนังสือต่อปริญญาโทปีสามสิบถึงสามสิบสอง
นี่คือสัสดีที่กรุงเทพทำหนังสือนี้ออกมาครับเพื่อที่จะไปส่งไปที่ทางกลาโหมเหรอฮะไปที่หน่วยงานไหนหนังสืออย่างนี้
ใช่ครับ คือคือหนังสือจากกพจากอังกฤษนะครับ
ต้องส่ง ครับ
จากอังกฤษเนี่ยจะมาที่ประเทศไทย
อ่า
นะครับที่มาที่เขตพระโขนง
แล้วก็เลยออกหนังสือนี้มา
แล้วก็อันนี้จะเป็นทะเบียนที่สัสดีเขาใช้
อือฮึ
เวลาเขาดูว่าคนขาดการตรวจเลือกหรือเปล่าหรือมีสิทธิ์ยกเว้นหรือไม่
ครับ อือฮึ ครับจากนั้นจากเอกสารอันนี้ก็เลยไปสู่เอกสารการขอผ่อนผันเป็นสดสี่สิบเอ็ดถูกไหม
ไม่สดสี่สิบเอ็ดต้องมาก่อนครับ
อืม
อันนี้คือสดสี่สิบเอ็ดนะครับ
อ๋อมันต้องมีสสสี่สิบเอ็ดมาก่อนใช่ไหมฮะ
ครับพอสดสี่สิบเอ็ดได้รับการผ่อนผันปั๊บเนี่ยเขาก็จะเขียนขึ้นบัญชียกเว้นการผ่อนผันคือสดยี่สิบ
ครับ อืมครับครับเพราะงั้นขั้นตอน
เข้าใจยากนิดหนึ่ง
เอ่อขั้นตอนของการการผ่อนผัน ที่จะรับราชการด้วยเนี่ยก็รับราชการแล้วก็ขณะเดียวกันก็ผ่อนผันไปเรียนต่อ
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าการรับราชการอยู่ในในในจปรเนี่ย
คืออย่างนี้ครับพอพอวันที่สี่พฤศจิกายนเนี่ยคุณคุณวิสิทธิ์ก็ทำเรื่องผ่อนผันไปเพื่อจะไปเรียนต่างประเทศแต่ในขณะเดียวกันคุณวิสิทธิ์ก็ไปสมัครรับราชการ
ครับ อือฮึ
แล้วก็รอดูว่าราชการเขาจะบรรจุหรือเปล่า
อืม
สมมุติถ้าบรรจุเนี่ยคุณวิสิทธิ์ก็ยกเลิกการไปเรียนหนังสือต่างประเทศ
ครับ
ก็จะรับสมัครเข้าเป็นทหารปรากฏว่าทางจปรเขารับ
ครับ อือฮึ
คุณวิสิทธิ์ก็เลยเป็นทหาร
อืม
พอเป็นทหารเสร็จเนี่ยก็ลาออกไปศึกษาต่อ ในปีสามสองครับจำไม่ผิด
อืม ครับแต่พวกเป็นทหารอยู่เออแบบเป็นราชการอยู่ก็ประมาณปีหนึ่งใช่ไหมปีหนึ่ง
ครับ ประมาณปีหนึ่งเสร็จแล้วพอพอครบตามกำหนด ที่กฎหมาย อนุญาตนะครับ
ครับ
คุณอภิสิทธิ์ก็รีบไปศึกษาต่อปริญญาโทเพราะว่าบอกทางออกซฟอร์ดไว้ว่า ขอ delay ไปก่อน
อืม ครับแต่ในในข้อมูลที่ที่มีการพูดกันเหมือนกันบอกว่าในระยะเวลาหนึ่งปีที่คุณอภิสิทธิ์เป็นรับราชการอยู่เนี่ยมีการลาไปเรียนต่อประมาณสองร้อยกว่าวันในในในสามร้อยวัน
อืม ก็เขาก็ใช้สิทธิ์ตามที่ราชการอนุญาต
อ๋อก็คือเป็นตามระเบียบของการลา
นะครับ เป็นตามระเบียบแล้วก็คุณอภิสิทธิ์ก็ไปสอนหนังสือนะครับก็มีลูกศิษย์นะ
อ่าฮะ
เพราะวันที่ผมเนี่ย ได้รับมอบหมายให้ไปสอบสวนข้อเท็จจริงนะครับ
ครับ
ผมก็ได้ไปเจอลูกศิษย์ของคุณอภิสิทธิ์ตั้งหลายคน
อืม
แล้วก็มีการถ่ายรูปร่วมกัน
ครับ
เพราะคุณอภิสิทธิ์ไปสอนหนังสือจริงไปฝึกจริงนะครับ
อืม อืม
แล้วเสร็จแล้วก็ใช้สิทธิ์ตามที่ราชการอนุญาต
ครับ
นะครับก็ไปศึกษาต่อเพราะว่าต้องเข้าใจว่าออกซฟอร์ดนี่ก็เลื่อนได้ไม่นานนะครับ
อืม อืม
เพราะว่าเขาก็ให้คุณอภิสิทธิ์เนี่ยไปเรียนปริญญาโท
ครับ
เรียบร้อยแล้ว
ครับเอ๊ะวิชาที่ที่คุณอภิสิทธิ์ไปสอนในจปร
ปรัชญาปรัชญา
เป็นปรัชญาอ๋อเป็นวิชาเกี่ยวกับปรัชญา
ครับ ซึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่ที่คนต้องการใช้ในขณะนั้นเพราะปรัชญาเป็นวิชาที่หายากนะครับ
อือฮะ อือฮะ
และคุณอภิสิทธิ์ก็เป็นนักศึกษาที่จบได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งไม่กี่คน
อืม ครับ
ของประเทศไทยนะครับ
ครับเพราะว่าหนังสือรับรองที่ให้มาไม่ว่าจะเป็นสดเก้าสดสี่สิบเอ็ดอะไรต่างๆเนี่ยยืนยันว่าไม่ได้เป็นเอกสารเป็นเท็จหรืออะไรต่าง
ไม่เป็นเอกสารเท็จครับ คือคือเหตุผลที่ผมว่าไม่เป็นเท็จนะครับเพราะว่า
ๆครับ
ข้อหนึ่งเนี่ยอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นเพื่อนผมเองครับเพื่อนรุ่นพี่ชื่อนายปรีชายารัตนลุก
อืม ครับ
แล้วนายปรีชายาเนี่ย ชื่อเล่นชื่อยานแต่ผมเรียกเขาว่าหลัง
อืม ครับ
เขาเนี่ยไปศึกษาต่อที่สหรัฐ แล้วพอผมไปดูในนี้ก็ศึกษาต่อสหรัฐ
อืม
จริงๆ
ครับ
นะครับ
อืม
สังเกตได้เลยว่าว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเอกสารนี้ปลอมเนี่ยแล้วทำไมถึงเอาชื่อเพื่อนผมมาตรงนี้ปรากฏได้ยังไง
อืม ครับ อืม
ข้อเท็จจริงก็เป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็ผมคิดว่าเอกสารนี้มันค่อนข้างจริงๆผมมีเอกสารชุดนี้อยู่นะครับที่สแกนมาจากตัวจริงเลยจะ
ครับ อืม
ถ้าคุณจอมนี่เคยเล่นพระเคยดูเนื้อพระเนี่ยจะดูว่าเนื้อกระดาษเนี่ยคือของเก่าจริงๆ
<laughs> เออ
นะครับ
ครับครับอันนี้ก็เป็นเอกสารที่ที่ก็มีอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าเป็นข้อมูลเป็นเอกสารที่
ครับ นะครับนี่ต้องเรียนเลยเพราะว่าคุณกมลอ้างว่าเอกสารฉบับนี้ปลอม
ครับ อืม
เนื่องจากว่าไม่ได้อยู่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในรายงานของคณะกรรมการปีสี่สอง
ครับ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยคุณ คุณกมลก็เอาเอกสารฉบับนี้มา และบอกนี่ของจริง
อืม
อันนี้ก็ไม่อยู่ในรายงานของปีสี่สองเหมือนกัน
อืมอืม
คือหลักการของแกนี่มันประหลาดครับ
อืมอืมอืม
เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นผมถึงเรียนว่าการที่คุณกมลเนี่ยไปเบสเรื่องราวทั้งหมดจากการสอบสวนปีสี่สองเนี่ยมันก็เลยทำให้มันผิดมาโดยตลอด
ครับ
เหมือนกัดกระดุมเม็ดหนึ่งผิดมันก็เลยผิดมาหมดเลย
อืม อืม
เพราะว่าการสอบสวนในปีสี่สองผมก็ชี้ชี้ให้คุณจอมได้เห็นแล้วว่ามันบกพร่องตั้งหลายเรื่องก็เมื่อเอกสารคุณไม่ครบนี่คุณไปสรุปได้ยังไง
ครับ
ถูกไหมครับคุณก็ไม่รู้เอกสารเขามีหรือไม่มีอยู่ดีในปีห้าสอง
อืม
ห้าสาม ห้าสี่นี่ปรากฏเอกสารสองฉบับนี้ขึ้นมาแล้ว พันเอกสมโชติหนึ่งในคณะกรรมการก็ยังงงอยู่ว่าเออมันโผล่มาได้ยังไงแล้วก็ยอมรับในศาลว่าถ้ามีเอกสารสองฉบับนี้เนี่ยในปีสี่สองรับรองผลการสอบสวนที่เปลี่ยนแปลงแน่นอน
ครับ อืม ครับ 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 ทีนี้ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็ ก็จะต้องมีการสู้กันต่อ แต่ว่าในส่วนของการสอบสวนของคณะกรรมการที่ทางรัฐมนตรีกลาโหมตั้งขึ้นมาเนี่ย อันนี้ อันนี้มองว่า
ผมว่ามันจบแล้วครับเพราะว่า
อย่างไรฮะ อ่ะ ถ้าดูจากข้อมูลอันนี้ถือว่าจบ
เพราะว่า
ตรงนั้นใช่ไหมฮะ
ผมเนี่ยตั้งข้อสังเกตแล้วว่าผมก็เห็นใจพลอากาศเอกสุกำพลนะครับ
อ่าฮะ
ผมสังเกตนะเอกสารเนี่ยครับที่ชี้แจงต่อผู้ตรวจการเนี่ยปรากฏว่าทำเร็วมากเลยครับ
ครับ
นี่นะครับ ร่างตรวจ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 วันเดียวเลยวันที่เก้ารีบทำเลยครับ
อืม
แล้วเซ็นวันที่สิบนะครับพอเซ็นเสร็จเนี่ยให้ทหารเนี่ยไปยื่นครับที่สำนักงานผู้ตรวจเนี่ยไปรอแต่เช้าครับแปดโมงครึ่ง
อืม
คือมันผิดปกติอยู่แล้วว่าเหมือนกับว่ามีความพยายามในการที่ช่วยเหลืออย่างเต็มที่
อืม อืม
นะครับเราต้องเข้าใจว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้ค่อยไม่ได้เกี่ยวกับกระทรวงกลาโหมเท่าไหร่เพราะมันเป็นเรื่องของกองทัพบก
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเอกสารข้อมูลการสอบสวนทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่กองทัพบกแล้ววันนี้ผู้บัญชาการทหารบกออกมายืนยันว่าถูกต้อง
อืม
แล้วรัฐมนตรีกลาโหมจะแถลงได้ยังไงครับ
อืม ครับ ครับ
ถูกไหมครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีการสอบสวนกันไปกันมาเนี่ย ในส่วนของประชาธิปัตย์ถ้าหากว่าออกมาแล้วเนี่ย นำ นำมาซึ่งความเสียหายของวรพรรคก็คงต้องมี
ผมว่า
การฟ้องร้องเกิดขึ้นใช่ไหมฮะ
คงจะฟ้องร้องต่อนะครับเพราะมันมันชัดเจนนะครับว่าถ้าคุณไปเบสกับรายงานผลสอบสวนปีสี่สองเนี่ยคุณผิดแน่นอน
ครับ อืม
อย่างที่ผมชี้ให้คุณ
ครับ
จอมเห็นว่าใครที่เป็นกลางเนี่ยมาดูเอกสารนี้จะรู้ว่ามันมันไม่ใช่เลยอ่ะโอ้โหคุณบกพร่องเอกสารเนี่ยจริงๆคุณต้องเอามาจาก
อืม
สามสี่ หน่วยปรากฏว่าคุณเอาไม่ได้แค่หน่วยเดียว
ครับ
แล้วก็โรงเรียนนายร้อยจปรก็ยอมรับว่าทำเอกสารตั้งหลายชิ้นหายคุณอภิสิทธิ์ก็เลยต้องไปขอใบแทนสดเก้าซึ่งเป็นปัญหาอีก
อืม ครับ อืมครับ แต่ถ้า
หาว่าวันที่ไม่ตรงกัน
ถ้ารัฐมนตรีรื้อฟื้นคดีนี้ขึ้นมาเพื่อจะจะเอาผิดกับกระบวนการหรือการระบบของการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ อันนี้ก็
คือพลอากาศเอกสุวรรณพลนี่น่าเห็นใจนะครับเพราะว่าจริงๆก็ไม่อยากจะทำเท่าไหร่นะครับ
ก็ยัง เหรอฮะ
ผมนี่เข้าใจเลยเพราะว่าคุณคุณ
ใครเป็นคนบังคับให้คุณสุกำพลทำได้ไง
คุณวาสนานานุ่วมเนี่ยนะครับ Twitter เลยบอกว่าพลอากาศเอกสุกำพลเนี่ยไม่ค่อยอยากจะแถลงเท่าไหร่ธรรมดาเวลาแถลงเนี่ยต้องแถลงแบบนั่งแถลง
อ่าฮะ อ่า ครับ
อันนี้คือข้อสังเกตของนักข่าวอาวุโสนะครับแต่ปรากฏวันนั้นนี่พยายามยืนแถลง
อืมอืม ครับ อืม
ก็อึกอักอึกอักไม่ยอมให้เอกสารอ้างว่าผู้ตรวจ
แต่ก็เห็นว่าพยายามจะเตรียมตัวแถลงอยู่หลายครั้งเหมือนกัน
ก็ยกเลิกไปหลายครั้งแล้วครับ
อ่า
แล้วล่าสุดผู้ตรวจการก็สรุปนะครับว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับคุณอภิสิทธิ์
ใช่ ใช่ มันเป็นเรื่องของใน
เพราะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ผู้ตรวจการเป็นเรื่องที่คุณกมลไปร้องผู้ตรวจการกล่าวหารัฐมนตรีกลาโหม
ใน ครับ ใช่ เป็นเรื่องของรัฐมนตรีกลาโหมที่ต้องชี้แจงว่ากระบวนการนี้เป็นอย่างไร
ใช่ คือมันเป็นการชงเหมือนเล่นตะกร้อเลยครับ
อืมฮึ
คือชงกันไปชงกันมา
อืม
เท่านั้นเองผมก็เลยมองว่าทั้งหมดเป็นเกมทางการเมืองจริงๆผมเรียนอย่างนี้ครับว่ารัฐบาลเนี่ยควรจะไปทำอะไรที่มันสร้างสรรค์
อืม อืม
ประชาชนเดือดร้อนจากของแพงนะครับจากน้ำมันแพง
อืม
จากการเยียวยาที่มีปัญหานะครับควรจะไปแก้ปัญหาเหล่านั้น
ครับ อืม
และผมนะครับยืนยันกับคุณจอมว่าเราพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเราอยากให้รัฐบาลอยู่สี่ปีครับไม่คิดจะล้มรัฐบาลเลย
อืม ครับ
แต่เราอยากให้รัฐบาลเนี่ยไปดูแลปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
อืม อืม
อย่ามองว่าประชาธิปัตย์เป็นศัตรูเราไม่ได้เป็นศัตรูครับ
อืม
เราจะเป็นคู่แข่งต่อเมื่อมีการเลือกตั้ง
อืม
วันนี้การเลือกตั้งยังไม่มีเพราะฉะนั้นเราเนี่ยต้องพยายามประคับประคองประเทศให้เดินหน้าไปพร้อมกันเพราะอย่าระหวาดระแวงพวกผมเลยครับ
อืม ครับ อ่าครับครับเอาละครับก็คงจะได้ฟังไปแล้วนะครับในส่วนของประชาธิปัตย์นะครับแต่ว่าวันพรุ่งนี้นะครับมาดูกันว่าในส่วนของคุณกมลบันไดเพชร
นะครับ
ผู้ที่ได้มีการกล่าวหาทางหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับมีข้อมูลหรือมีหลักฐานอะไรที่จะมาหักล้างหรือมามาชี้แจงกันอีกนะครับก็คงต้องติดตามกันในวันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งวันนี้ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ